สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ เรื่องของม่อนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว reaction ของเหยื่อตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่าไก่ชนนะครับ เป็นเหยื่อเทวดาของนักตกปลาหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ราคาถูกจับต้องง่ายนะครับ ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่า reaction ในการลงน้ำของเหยื่อเจ้าปลากระดีไก่ชนวิบวับตัวนี้นะครับ reaction เวลาลงน้ำจะอาการเป็นยังไงนะครับ เวลาสายสะบัดเป็นยังไงนะครับ เหยื่อตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับ ห้ามใส่ลูกเหล็กถ่วงนะครับ เพราะว่าจะทำให้ feeling ในการออกหากินของปลาตัวนี้จะน้อยลงนะครับ จะไม่มี reaction ในการหาเหยื่อนะครับ หรือหาปลาในน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองลงน้ำกันเลยนะครับ ว่า reaction ในการลงน้ำของเจ้าปลากระดีไก่ชนตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ดูนะครับ เวลาลงน้ำนะครับ นี่เลยนะครับ ปลาจะสายอยู่อย่างนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมสมาชิก หางจะพัดไปพัดมาเลยนะสมาชิก เห็นไหมมันจะเหมือนลูกปลาจริง ๆ เลยนะครับสำหรับเหยื่อตัวนี้นะครับ ราคาถูกจับต้องได้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านตกปลาทั่วไปนะครับ เหยื่อสมจริงมากๆนะครับสำหรับเหยื่อตัวนี้นะครับ หางพัดสะบัดไปมานะครับ สมาชิก ดูนะครับ เวลาลงน้ำก็จะขึ้นมา ลงน้ำก็จะขึ้นมา หางมันจะพัดตลอดเวลานะครับ เวลาเรียกปลานะครับ สวยมากเลยนะครับ เหยื่อตัวนี้นะครับ เมื่อโยนลงไปในน้ำนะครับ ให้เราลากจากใต้พื้นน้ำขึ้นมานะครับ ห้ามลากจากเหนือน้ำนะครับ ข้อเสียของเหยื่อตัวนี้ก็คือเป็นเหยื่อใต้น้ำนะครับ และข้อเสียสำคัญเลยก็คือตะขอสามทางของเบ็ดตัวนี้นะครับ มันจะเกี่ยวสวะมาง่ายมากๆเลยนะครับ และถ้าใต้น้ำของท่านมีต้นไม้หรือว่าเศษกิ่งเศษไม้อะไรที่มันอยู่โคนโคนน้ำหรือว่าท้ายน้ำหรือว่าใต้น้ำของท่านนะครับ เหยื่อตัวนี้มันจะลากติดมาด้วยนะครับ หรือไม่แน่อาจจะต้องเสียเหยื่อตัวนี้ไปเลยนะครับ แนะนำหมายที่เป็นไม่รกนะครับ แล้วก็พื้นไม่มีสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับ จะทำให้เหยื่อตัวนี้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เหยื่อไก่ชนนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ หาซื้อเอาเองนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่สิบถึงหกสิบ บาทนะครับสำหรับเหยื่อเจ้าไก่ชนตัวนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ